กลับมาอีกครั้งนะครับ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน 5 ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา 150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คูณ 1 นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ มาติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐนะครับ จีนและรัสเซียนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มีข่าวที่น่าสนใจนะครับ ที่มานำเสนอกันเป็นข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับสหรัฐช่วงชิงเรือพิฆาตขณะที่เรือรบรัสเซียและจีน 11 ลำนะครับ ได้แล่นเข้าใกล้อลาสก้านะครับ เกมสงครามรัสเซียจีนนะทำให้สหรัฐตกใจนะครับ บรรดาเรือรบนะของรัสเซียจีนนะครับได้แล่นผ่านเฉียดใกล้อลาสก้านะครับสหรัฐนี่ได้ปลุกเตือนสหรัฐนะครับช่วงชิงบรรดาเรือพิฆาตภายหลังการท้าทายของรัสเซียและจีนนะครับ มีรายงานว่าสหรัฐนะครับได้ช่วงชิงเรือพิฆาต 4 ลำนะครับใกล้อลาสก้าในสัปดาห์ที่แล้ว สิ่งที่มาตามหลังนะมีกลุ่มของเรือรบรัสเซียและจีนกลุ่มหนึ่งนะครับได้แล่นเฉียดเข้าใกล้อลาสก้าตามข้อมูลนะครับ จากทางเจ้าหน้าที่กลาโหมของสหรัฐนะครับเรือพิฆาตสหรัฐนะตะเกียกตะกายช่วงชิงที่จะตามประกบนะครับการลาดตระเวนทางทะเลนั้นนะครับสวสองท่านจากพรรครีพับลิกันนะครับจาก阿拉สก้านะได้กล่าวว่าเรือรบ 11 ลำนะได้ถูกตรวจจับได้ นะว่ามีการย้ายผ่านน่านน้ำสหรัฐนะครับโดยบรรดาสวนั้นเนี่ยได้อ้างถึงการสรุปจัดประเภทและติดป้ายนะว่าเป็นกิจกรรมการบุกรุกพวกเขาเรียกมันเป็นสิ่งเตือนความจำของยุคหนึ่งนะครับของความก้าวร้าวเผด็จการโดยปักกิ่งและมอสโก กองบัญชาการตอนเหนือนะครับของสหรัฐนะครับยังได้ยืนยันการลาดตระเวนโดยบรรดาเรือรบรัสเซียและจีนในพื้นที่บริเวณนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามพวกเขากล่าวว่ากองกำลังจีนรัสเซียนั้นนะครับยังคงอยู่ในน่านน้ำสากล บรรดานักวิเคราะห์ต่างๆได้กล่าวว่าการลาดตระเวนของรัสเซียจีนนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์และเป็นการยั่วยุนะในระดับที่สูง รัสเซียและจีนนะครับได้ดำเนินการลาดตระเวนร่วมกันนะครับและการฝึกนะซ้อมรบต่อต้านเรือดำน้ำต่างๆการฝึกซ้อมรบนั้นนะครับยังได้รวมถึงการลงจอดเฮลิคอปเตอร์ต่างๆนะครับและการขึ้นบินนะครับจากบรรดาเรือรบซึ่งกันและกันด้วยนะครับข่าวนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าธรรมดาแล้วจีนกับรัสเซียนะไม่เคยเอาเรือรบนะครับนะแล่นไปเฉียดนะแผ่นดินของสหรัฐเลยรอบนี้เอาเรือรบ11ลำนะครับนะร่วมกันลาดตระเวนนะไปแถวแถวน่านน้ำอลาสก้านะครับของสหรัฐนะครับก็มีการตกอกตกใจนะครับรีบส่งเรือพิฆาต4ลำมาไล่ตามนะครับกองเรือลาดตระเวนของจีนและรัสเซียนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อันนี้จีนรัสเซียก็คล้ายๆกับนะส่งสัญญาณให้รู้แล้วกันว่านะที่ตัวทำกับเขาได้นะเขาทำแล้วรู้สึกยังไงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ